ควิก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  เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จุกควิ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 ก เสียงนกกรงหัวจุกมันควิก ลุกวิกลุกวิก จอกวิกวิกวิกจอกวิกวิกแป๊ก เสียง
สวัสดียามเช้าค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพง สุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ดีเจส่งข่าวเช้านี้ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่หิมถนนชยางกูล มุ่งหน้าสู่จังหวัดอำนาจเจริญ แต่ว่าตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่ใจกลางเมืองอุบลนี่ละพี่น้องคะ อยู่ด้านข้างมอราชภัฏอุบลราชธานี เส้นถนนชยางกูล การสัญจรไปมายังเศร้าอยู่ รถบ่ทันหลายพี่น้องคะ แต่ว่าทางอื่นทางไกล พี่น้องไปไสมาไส เช้ามื้อนี้หรือว่าตอนใดก็แล้วแต่เนาะ ค่อยไปค่อยมาพี่น้องคะ ระมัดระวังปลอดภัยทุกเส้นทาง ไปฮอดไปถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัยเด้อค่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานม่วนๆตลอดทั้งมื้อพี่น้อง ผู้ค้าผู้ขาย ขายดิบขายดีนะคะ พักผ่อนอยู่กับให้มีความสุขคือกัน เป็นกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อหนึ่งกำลังใจจากสาวน้ำยืนมาส่งหาพี่น้องแต่เช้าดีเจส่งข่าวค่ะดีเจส่งข่าว สาวน้อยเพชรบ้านแพง ดีเจส่งข่าว อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช้ามื้อนี้แต่ว่าก่อนอื่นออนซอนนำก่อนพี่น้องค่ะมื้อคืนนี่ป๊าดเนาะคนมาแต่ไสว่าซั่น มินิคอนเสิร์ตพี่น้องคะแต่ว่าคนเต็มอายะอุ้ยเนาะ เป็นตาสะออนเป็นตาออนซอนนำหลายพี่น้องคะเบิ่งจากบรรยากาศมื้อคืนนี้ผู้ใดได้ไปแน่นอค่ะ <laughs> ผู้ใดได้ไปม่วนซื่นกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งผู้ใดได้ไปม่วนซื่นกับสาวน้อยมินิคอนเสิร์ตแน่เมื่อคืนนี้พี่น้องคะเพิ่นทำการแสดงที่ตลาดนกฮูกเนาะนนทบุรีนะคะพี่น้องคะ คนเต็มเพิ่นมีแบบเป็นโดมหลังคาโดม คนเต็มเลยพี่น้องเอ่ยแน่นอะยะเท่าที่เบิ่งรูปนี่เนาะสะออนนำได้หลายพี่น้องสะออนนำ ดีใจนำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยมินิคอนเสิร์ตนะคะม่วนเป็นม่วนพี่น้อง คนมาจากไหนเยอะมากว่าซั่นนะคะ แล้วก็มื้อนี้พี่น้องคะมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นจะไปทำการแสดงที่ อ่าปลวกแดงระยองเด้อค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้อยู่ที่ อยู่ที่ บิ๊กฟู้ดนะคะบิ๊กฟู้ดสะพานสี่ปลวกแดงระยองเด้อค่ะพี่น้องเด้อเนี่ยไปทางระยองอีกแล้วว่าซั่นเนาะพี่น้องก็อย่าลืมตามไปเป็นกำลังใจนะคะสำหรับ อ่ามินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงออนทัวร์เนาะ อันบ่แม่นตามไปเป็นกำลังใจอย่างเดียวล่ะพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องที่อยู่ทางปลวกแดงค่ะก็อย่าลืมเป็นแรงใจนะคะ แล้วนอกจากนั้นบัดตานี้ตอนที่สาวน้ำยืน ไลฟ์สดยามแลงๆค่ะมื้อวานนี้ มีพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์ว่าสาวน้ำยืนสาวน้ำยืนกับมือกล้องคุยกัน เรื่องเพลง นกกรงหัวจุกว่าซั่นมันริกเนาะ <laughs> เสียงนกกรงหัวจุกมันริกนะ <laughs> กุ๊ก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  สาวน้ำยืนก็ฮ้องบ่ได้พี่น้องเอ้ย ดีใจค่ะพี่น้องดีใจมื้อคืนนี่สาวน้ำยืนได้ยินพี่น้องมาบอกว่า สาวน้ำยืนว่าซั่นเห็นแล้วบ่อีหล่า อันฮ้องเพลงนี้กับแม่หน่อยว่าซั่นสาวน้ำยืนก็ไปตามหาคลิป ไปตามหาอยู่ในช่องแม่หน่อย พ่อเอกเนาะไปตามหา อ่าพ่อเอกแม่หน่อย พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะสาวน้ำยืนก็ไปตามหา ก็เห็นอยู่นิดนึงเพิ่นเว้าขึ้นมานิดนึงตอนที่ขับรถเดินทางก็ยังหาคลิปนี้บ่เห็น ก็พอดี อ่าไปเบิ่งคลิปนั้นคลิปนี้ บัดตานี้เช้ามาพี่น้อง จังมาเห็นนะคะจังมาเห็นอันอีหล่าอุ๋งอิ๋งสอนแม่หน่อย สอนแม่หน่อยฮ้องเพลงเนาะ <laughs> สู้ๆเด้อแม่หน่อยว่าซั่นดีใจซะแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจซะแล้วจริงๆแล้วสาวน้ำยืนเว้ากับมือกล้องว่าโอ้ยอยากเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งฮ้องเพลงนี้เต้นเพลงนี้กับอันพ่อโจเด้ว่าซั่นหลายๆคนก็มาคอมเมนต์ขอบคุณหลายๆว่าอีหล่าฮ้องแล้วแต่ว่าอันอีหล่าเต้นแล้วแม่ล่ะบ่ทันได้ฮ้องเนาะพี่น้องคือเต้นนำฮ้องนำจังซี่ล่ะแต่ว่ากับเสี่ยนนท์กับพ่อนนท์ว่าซั่นนะคะ กะขอบคุณหลายๆค่ะที่ส่งข่าวแต่ว่าสาวน้ำยืนหยอกซื่อๆดอกหยอกซื่อๆดอกว่าว่าอยากเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งฮ้องแล้วก็เต้นกับพ่อโจนั่นนะแต่ว่าเกินคาดพี่น้องเกินคาดเห็นแม่หน่อยซ้อมเลยนะคะ <laughs> ก็ตาฮักดีเนาะพอดีเห็น คนดังทางโซเชียลพี่น้องเน็ตไอดอลต่างๆเขาเจ้าพากันฮ้องเพลงนี้พากันเต้นเพลงนี้มันเป็นกระแส ขึ้นมาว่าซั่นกะกระแสนี่ก็ขึ้นมาจากสัปดาห์สองสัปดาห์ละล่ะพี่น้องคะแต่สาวน้ำยืนกะประมาณว่านี่ล่ะช้ากว่าหมู่ประมาณนี้ <laughs> ก็เลย เอ่อ ส่งข่าวไปว่าซั่นเนาะ เออ อยากได้ยินเด้ เป็นเพลงของคุณขวัญภูคานะคะ เสียงนกกรงหัวจุกมันริกเนาะ อ่า ประมาณนี้นะคะ <laughs> เพลง เพลงตั้งแต่ สิบสอง ปีที่ผ่านมาว่าซั่น แต่ว่าทางโซเชียลเอามา เอามา cover เอามาเต้นท่านกกรงหัวจุกมันริกนี่ล่ะนะคะ สาวน้ำยืนก็เลยแซว แซวไป เว้าไปว่าอยากเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจฮ้อง ฮ้องแล้วก็เต้นเพลงนี้เด้ว่าซั่นเนาะ ปรากฏว่าเกินคาดพี่น้อง ได้ยินแม่หน่อยแทน อะ จะหยิบยืมมาให้ฟังจักหน่อยหนึ่งเด้อสำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้องคะ เดี๋ยวข่าวอื่นๆจังว่ากัน เดี๋ยวจังคุยกันในช่วงเที่ยงๆแล้วกันเนาะ ตอนนี้เอามาฝากมาตอนกันซ้ำนี้ก่อน ขอบคุณได้หลายพี่น้องค่ะที่ติดตามคลิปวิดีโอกับสาวน้ำยืนค่ะ ช่อง YouTube ดีเจ สาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทาง Facebook Fanpage ชื่อ ดีเจ สาวน้ำยืน อีสานออนซอน ฝากพี่น้องเบิงฝากพี่น้องแชร์เป็นแฮงใจ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
วิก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  เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จุกวิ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 ก
เสียงนกกรงหัวจุกมันควิก
ลุกวิกลุกวิก
จอกวิกวิกวิกจอกวิกวิกแปด
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
มันควิก
มันกริก
จอกจอกวิกวิกวิก
ห้าลองถือว่านี่
จะมันกริกจะมันกริกเลย
หนูอยากรู้ว่าเฮามาสอบเพลงนี้เฮ็ดหยัง
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
ควิกเออ
วิก
วิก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 
โอ้ยคนสอนก็สอนบ่ถูก
แควกแควกแควก
แควก
แปลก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 อยู่
มันเขียนจังไหนเอา
มันแปลกแต่มันกริกอยู่
หัวโลกมันจิกแล้วล่ะจุ
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
หัวจุกวิก
มันควิกหรือมันริก
ควิก กอกอไก่วอแหวนสระอีนอหนู
จอกวิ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 ก
จอกวิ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 ก
โอ้ย
จอกวิกวิกแปด
คอยว่าอุ้งอิงกับหัวคือกันเนี่ยนี่